You're watching Runner's Journey.
สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่คุณผู้ชมสิ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์ของ Runner's Journey นี่คือพอดแคสต์แรกนะครับ พอดแคสต์สำหรับ Runner Journey ก็จะคุยเรื่องวิ่ง เรื่องกินเที่ยว เรื่องสถานที่ที่ไป เรื่องเทคนิค เอ่อ แล้วก็ จะเน้นอยู่สอง สองประเภทก็คือ เรื่องวิ่งกับเรื่อง ไตรกีฬานะครับ เพราะผมค่อนข้างจะเป็นคนชอบไตรกีฬามากกว่าวิ่งอย่างเดียว ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมคือ แอดมินเพจของ Runner Journey นะครับ ชื่อหนุ่มนะครับ ไม่ค่อยอยากให้ใครเรียกว่าแอด มากนักนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรามีชื่อเล่นเราก็ควรจะได้รับการเรียกว่าหนุ่มนะครับ แล้วอย่าเรียกว่าพี่แว่นนะครับ เพราะว่าชื่อหนุ่มนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ชื่อบอยนะครับ ชื่อหนุ่มครับ ชื่อหนุ่มนะฮะ Runner Journey นั้น อ่านได้อย่างเดียวเลยครับว่า Runner Journey ไม่สามารถอ่านเป็นอย่างอื่นได้ว่า รันนั่นเจอนู่น รันนู่นเจอนี่ รันนี่เจอนั่น รันนั่นเจอแน่ รันนี่เจอแม่อะไรก็ว่าไปนะ มัน มันไม่ใช่นะฮะ มันต้องอ่านอย่างเดียวเลยครับว่า Runner Journey podcast แรกก็จะทำความรู้จักแนะนำตัวกันก่อน เราจะคุยกันประมาณ สิบห้า นาทีไม่ควรเกินนั้นนะฮะ เพราะว่าท่านน่าจะมีสมาธิระหว่างขับรถหรือว่าระหว่าง ออกกำลังกายและฟังพอดแคสต์ของผมไป ผมพยายาม หาเรื่องคุยทุกชุก อาจจะสองวันสามวันนะฮะ เพื่อให้มีเรื่อง ที่มีคอนเทนต์ที่ มีสาระพอดี กับการฟังนะครับ อา อาจจะเป็นการเน้นการแชร์ประสบการณ์เป็นส่วนใหญ่ จากที่ได้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ ผมก็อาจจะเอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาเล่าให้ฟัง เรื่องของการไปเจอนั่นเจอนี่มาเล่าให้ฟัง การคุยก็ไม่มีสคริปต์นะฮะ ก็จะเป็นการคุยไปตามโครงสร้างของเรื่อง เช่นวันนี้เราจะคุยเรื่องแนะนำตัวว่าพอดแคสต์ของเราจะเจออะไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ว่า ท่านจะเจออะไรบ้างในพอดแคสต์นี้นะครับ อย่าง แนะนำตัวกันก่อนนะ ผมชื่อหนุ่มนะครับ ตอนนี้อายุก็ประมาณ ไม่ประมาณสิ ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะฮะ สี่สิบเจ็ด แล้ว เหลืออีกสามปีก็จะห้าสิบ น่าใจหายมากเลยฮะ ไม่เคยแก่ขนาดนี้มาก่อนเลย คืองงมากเลย อยู่ๆตื่นมาแบบว่า เฮ้ย นี่ นี่ สี่สิบเจ็ด แล้วเหรอ คือคน สี่สิบเจ็ด เนี่ย คือผมเริ่มต้น วิ่งจริงจังเมื่อตอนอายุสัก สี่สิบ นะ ปี หนึ่งสี่ นะ ประมาณ หนึ่งสาม หนึ่งสอง คือมันจะมีไทม์ไลน์ย้อนกลับไป ด้วย Facebook ซึ่งดีมาก บอกว่าเราทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ ปรากฏว่าปี หนึ่งสอง จะเป็นช่วงที่เริ่มวิ่งแรกๆนะฮะ ผมเป็นคนวิ่ง งานแรกที่งานชื่อว่า Rainbow Run นะครับ เป็นงานวิ่งที่เขาจัดขึ้นเป็นการกุศล คือสมัยก่อนเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีแต่งานการกุศล แล้วก็กุศลจริงๆ คือทุกคนก็จะไปทำบุญนะฮะ คือทำจนแบบว่าคนที่บ้านบอกว่า โอ้ยจะทำบุญจนขึ้นสวรรค์เลยไหมเนี่ย คือแบบวิ่งทุกวันเสาร์บ้างอาทิตย์บ้างต่อเนื่องกัน ก็คือช่วงนั้นก็จะบ้าวิ่งลงวิ่งทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะฮะ ลงวิ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์ ไม่นับรวมที่จะต้องวิ่งเช้า วิ่งเย็นบ้าง บางทีก็ ไปไหนมาไหนก็จะติดวิ่ง ก็เหมือนทุกคนในวันนี้นะฮะ ติดวิ่ง แต่ทีนี้ไม่ค่อยได้ลงวิ่งงานวิ่งละ ถ้าจะถามเรื่องมาราธอนก็จบมา ประมาณสองครั้งได้มั้งฮะ ก็คือครั้งแรกที่จอมบึง ครั้งที่สอง อย่างเป็นทางการก็เพิ่งเกียวโตนะฮะ จบแค่สองครั้งเอง ส่วนฮาล์ฟก็ไม่ค่อยได้วิ่ง สถิติ อ้าว คุยกันเรื่องสถิติ สถิติที่ดีที่สุดของ minimarathon ก็น่าจะอยู่ที่ห้าสิบห้านะฮะ ก็ดีสุดแล้วฮะ หายใจเหนื่อยมาก ห้าสิบห้า แล้วก็ไม่คิดว่าจะลงไปได้มากกว่านั้นละ ก็คือเป็นคนแบบวิ่งแบบเรื่อยเปื่อยเรื่อยเจื่อย นะฮะ แล้วก็ส่วนฮาล์ฟเนี่ยจำได้ว่าวิ่งหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ก็ดีที่สุดละของฮาล์ฟ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สองชั่วโมงสิบห้านาที โอ้ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนี่เป็นโปร สองชั่วโมงสิบห้านาที ที่งานที่กรุงเทพมาราธอนมั้งครับ เออ ประมาณนั้น นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณห้านาทีแล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะพูดคนเดียวอยู่ห้านาที ตอนนี้ อัดกันอยู่ที่ริมสระน้ำนะครับ ก็เพิ่งซ้อม ซ้อมว่ายเสร็จ ตั้งใจจะว่าย จะกลับมาว่ายอีกครั้งหนึ่ง อ่า ย้อนกลับไปที่ประวัติส่วนตัวเรื่อง เรื่องวิ่งนิดนึง ผมเป็นคนไม่ค่อยวิ่งมาราธอน แล้วก็วิ่งน้อยมาก ส่วนใหญ่ ก็จะไปวิ่งเทรล อ่า จบเทรล ที่เป็น ultra trail ก็ อยู่ประมาณ ห้าหก ครั้ง ไม่เยอะนะ ห้าสิบโล พวกเนี้ยก็ประมาณอยู่ สามสี่ ครั้ง จำไม่ได้ว่า คือไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ได้คอร์ด แต่ว่าลงร้อยโลเนี่ยประมาณสี่ครั้งเนี่ย จบร้อยโลประมาณสี่ครั้ง แล้วก็ส่วน ไตรกีฬาก็ระยะสปรินต์นะ เริ่มเล่นเมื่อปี หนึ่ง หนึ่งสี่ มิถุนา เอ้ย มีนา มีนา อมรินทร์เอาท์ดอร์ นั่นคือระยะสปรินต์นะครับ จากนั้นก็หลง หัวปักหัวปั๊มกับไตรกีฬามาตลอดนะฮะ ก็เล่นไตรกีฬามาเรื่อยๆ จนไปจบ ตุลาเอ้ยธันวาปีนั้น พฤศจิกาธันวาเนี่ยแหละ ปีนั้น half half Ironman ระยะ เจ็ดสิบจุดสาม ที่ภูเก็ต อ่า Challenge ภูเก็ต Challenge ภูเก็ต หกชั่วโมงครึ่งนะจำได้ที่ภูเก็ต แล้วก็ ไปจบ Ironman แรกที่ฮอกไกโดปี หนึ่งห้า เดือน สิงหา หลังจากนั้นก็จบ Ironman มาทั้งหมด สี่ ครั้ง ฮอกไกโด หนึ่งห้า นะฮะ คาม่าที่สวีเดนปี หนึ่งหก อันนั้นเวลาดีที่สุดอยู่ที่ สิบสามหนึ่งสี่ นะฮะ สิบสาม ชั่วโมง สิบสี่ ก็ก็ตอนนั้นค่อนข้างฝึกซ้อมหนักซ้อมหนัก พอปี หนึ่ง หนึ่งเจ็ด ก็ไปที่เกาหลี นะฮะ สิบห้าชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมง สิบสี่ หรือ สิบห้า ชั่วโมง ผมจำไม่ได้ ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเวลาละช่วงนั้นอะ พอสิบพอ พอปีหนึ่งแปดก็จบที่ แลนสล็อตนะแลนสล็อตตอนนั้นมีคนไทยไปสิบคนจบหกคน แลนสล็อตเป็นสถานที่ที่จะต้องกลับไปไปอีกแน่นอน สำหรับคนที่สนใจแลนสล็อตก็ติดตามได้ที่ YouTube Channel จะมี จะมีคลิปที่แลนสล็อตนะครับ โอเค ตอนนี้เจ็ดนาทีครึ่งละ คือเป็นการคุยคนเดียวเจ็ดนาทีครึ่งผมขอจบที่สิบนาทีดีกว่าเพราะว่าน่าจะพอเหมาะกว่า มันเป็นการเริ่มต้นการคุยที่แบบว่า uncut เนาะ แล้วก็เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าคุยที่สระน้ำด้วยโทรศัพท์ที่ record นะครับ อยากจะบอกว่าพยายามจะหาคอนเทนต์ผมว่า จุดสำคัญหรือที่เป็น คอนเทนต์สำคัญสำคัญหลักๆที่คุณจะได้ฟัง แล้วก็คุณจะได้รู้เรื่องราว จาก Runner Journey Podcast ก็คือเรื่องราวของ นักวิ่งคนอื่นๆที่เคยไปสัมภาษณ์มา ใน Runner Journey Channel ที่เป็นช่อง YouTube นะฮะ อันนั้นก็จะเอา คือคือถ้าดูภาพก็ไปดูช่อง Channel YouTube ดูเห็นการวิ่งแต่ถ้าเอาเป็นเรื่องราวเบื้องหลังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเล่าถึงคนนู้นคนนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าดูฟังพอดแคสต์ก็ได้ ผมไปสัมภาษณ์ใครมาบ้างก็ จะยกตัวอย่างนะฮะก็คืออย่างเช่นสมมติเจจันทบูรณ์เงี้ย โปรหนำ รัชชี่นะฮะ พี่ป๊อกนะ นิกกี้ตัวโน้ตที่เป็นเจ้าแม่ลูกตุ้มเหล็กอะไรเงี้ย หมอพลอยที่เป็นนักวิ่งเทรลที่ไปจบ ซี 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 ภูมินะ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นจากเพื่อนๆกัน แล้วก็จะมี พวกคนอ้วนที่เป็นแรงบันดาลใจอย่างพี่ณะอะไรเงี้ย คนอ้วนร้อยโลที่ที่ไปจบบอสตัน Six Star นั้น เดี๋ยวผมก็จะเอาเรื่องของคนเหล่านี้ มาเล่าในพอดแคสต์นี้นะครับ ก็เก้านาทียี่สิบหกรู้สึกผมจะ concentrate ภาวะพะวงกับเรื่องของเวลามากไปหน่อย ตอนนี้เก้า เก้านาทีสามสิบสี่ เดี๋ยวเราคงจะได้คุยแล้วก็จะได้พบกันอีกใน วาระอื่นๆนะฮะ นี่คือพอดแคสต์แรก แล้วก็ตั้งใจ จะ ให้ทุกคนได้ประโยชน์ แล้วก็ฟังกันเพลิดเพลิน คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ผมไม่รู้คอมเมนต์ช่องทางไหน ว่าอยากให้ยาวไป เอ้ย ว่าอยากให้ยาวมาขึ้นไหม หรือว่าอยากให้สั้นลง แต่ผมว่า เก้านาที สิบนาทีสำหรับผมนี่ก็ ก็ ก็ประมาณหนึ่ง ถ้าเรื่องไหนที่จะคุยยาวได้ก็จะ จะคุยนะครับ เอาละครับ พอดแคสต์แรกของผมสำเร็จลงได้ ในที่สุดด้วย การไม่ edit เลยนะฮะ คุยกันแบบสดๆ แล้วก็ต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast ตอนแรก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
You're watching Runner's Journey.